ตัสสิชโนตโมปทุโมโลกปัจโชโตนารโทวรสารถิปทุโมตโร
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ผมยุทธประตูผี วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน EP ที่ 3 มีเพื่อนๆท่านใดบ้างครับ ที่มักจะมีความรู้สึกเสียดาย เมื่อต้องไปเห็นของใช้ที่ยังพอใช้งานได้ ถูกทิ้งขว้างหรือตกหล่นอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ยิ่งถ้าของใช้เหล่านั้น ยังไม่ได้ชำรุดเสียหายมากนัก ก็มักจะมีอีกหลายๆท่าน เก็บของใช้เหล่านั้นกลับมาใช้อีก ถ้ามีเพื่อนๆท่านใด ที่เคยเก็บของใช้เหล่านั้น กลับมาใช้งานอีก ผมต้องขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าของใช้บางอย่าง เมื่อเราเก็บกลับมาใช้งาน เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับของใช้บางชิ้น เมื่อท่านนำมาใช้แล้ว มันอาจจะนำท่านเข้าไปสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ ดำมืด และเรื่องราวชวนขนหัวลุก และเรื่องราวที่ผมจะนำมาถ่ายทอด ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีด้วยกัน 5 คนครับ คุณพี เจ้าของเรื่องเล่าเรื่องนี้ ได้บอกกับทางรายการมาว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นขณะที่ตนกับแฟนและเพื่อนอีก 3 คนกำลังเดินทางไปท่องเที่ยว ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ คุณพีกับแฟน และเพื่อนๆอีก 3 คนทำงานและอาศัยอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษช่วงกลางปีพ.ศ. 2557 หนึ่งในกลุ่มเพื่อนของคุณพี ซึ่งมีพื้นเพอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ได้ชวนเพื่อนๆในกลุ่ม ให้ไปเที่ยวที่บ้านของตนในจังหวัดอุบล ซึ่งเพื่อนคนนี้ของคุณพีได้เสนอมาว่า ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวบ้านของตนในช่วงนี้ หลังจากที่แวะพักที่บ้านของตนคืนหนึ่งแล้ว วันรุ่งขึ้น ตนก็จะพาไปเที่ยวที่แก่งสะพือ ซึ่งในช่วงนี้ของทุกๆปี จะมีปริมาณน้ำเยอะกว่าช่วงอื่นๆของปี เพื่อนๆในกลุ่มทั้ง 5 คน ก็นัดแนะกันว่าจะไปกันในวันเสาร์ที่จะถึง และเมื่อถึงวันเดินทาง ทั้ง5คนก็ออกเดินทางโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์3คันออกเดินทางมาได้แค่ครึ่งทาง รถมอเตอร์ไซค์คันที่เพื่อนของคุณพีขี่คนเดียวเกิดยางรั่ว ดีที่ว่าเพื่อนของคุณพีนั้น มักจะมีอะไหล่อุปกรณ์ ติดไว้ในช่องเก็บของใต้เบาะรถตลอดเวลา และห่างจากตรงจุดนั้นไม่มากนัก ก็มีศาลาริมทางอยู่หลังหนึ่ง จึงพอดีกับที่ คุณพีและเพื่อนๆได้ใช้เป็นที่หลบแดด ในระหว่างรอให้เพื่อนคุณพีเปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จ ในระหว่างที่นั่งรอเพื่อนอยู่ในศาลา คุณพีก็สังเกตเห็นแล้วว่า ตรงมุมศาลาด้านนอก มีหมวกกันน็อกสีแดงแขวนอยู่กับตะปูใบหนึ่ง แต่คุณพีก็ไม่ได้สนใจ รอจนเพื่อนคุณพีเปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จ ทั้งหมดจึงเตรียมตัวจะออกเดินทางต่อ แต่ในขณะที่คุณพีสตาร์ทรถ ก็เห็นเพื่อน วิ่งเข้าไปในศาลาอีกครั้ง พร้อมกับออกมากับหมวกกันน็อกสีแดงใบนั้น เมื่อแฟนคุณพีเห็นก็ตะโกนถามเพื่อนคนนั้นไปว่า แกไปหยิบหมวกกันน็อกของเข้ามาทำไม นั่นมันหมวกกันน็อกที่แขวนเอาไว้ก่อนที่เราจะมาถึงไม่ใช่เหรอ คงเป็นของชาวบ้านแถวนี้ที่เขาแขวนทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเอา เพื่อนของคุณพีก็เถียงกลับมาว่า เจ้าของคงลืมทิ้งไว้นานแล้วแหละ คงไม่มีใครกลับมาเอาหรอก ตัวของคุณพีเองก็บอกกับเพื่อนไปว่า หมวกของแกเองก็มี ยังจะไปหยิบของคนอื่นมาอีก อีกอย่างเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะสะอาดหรือเปล่า นำไปใช้ไม่กลัวติดโรคบ้างเหรอ เพื่อนของคุณพีก็ตอบกลับมาว่า ตนตั้งใจจะนำไปซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะนำมาใช้ แล้วก็พูดตัดบท โดยชวนให้เพื่อนๆทุกคนออกเดินทางต่อ และเมื่อทั้ง5คนเดินทางมาถึงบ้านของเพื่อนในจังหวัดอุบล ทุกคนก็ตกลงกันว่า คืนนี้จะนอนค้างที่บ้านเพื่อนคืนหนึ่ง และเช้าวันรุ่งขึ้น ก็จะออกเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่แก่งสะพือ ตกเย็นวันนั้น ทุกคนก็นั่งดื่มกินกันตรงบริเวณแคร่ใต้ต้นมะม่วง หน้าบ้านของเพื่อน จนเวลาล่วงเลยไปถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง คุณพีบอกว่าเรื่องราวแปลกๆที่คุณพีกำลังจะเล่าให้ฟัง มันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเกือบๆ 4 ทุ่มนี่แหละ ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งดื่มกันอยู่ภายในบริเวณบ้าน ก็ปรากฏมีสุนัข2ตัว มายืนอยู่บริเวณรั้วด้านนอก และทั้งเห่าทั้งหอนโดยหันหน้ามาทางที่ทุกคนกำลังนั่งอยู่ คุณพียังพูดเล่นกับเพื่อนไปว่า สงสัยหมาแถวบ้านแกคงไม่คุ้นหน้าพวกเรามั้ง เลยเห่ากันใหญ่เลย เพื่อนของคุณพีที่เป็นเจ้าของบ้าน ก็เดินออกไปใช้ไม้เขวี้ยงไล่สุนัขสองตัวนั้นจนวิ่งหนีไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 20 นาที ก็ได้กลับมาเห่าหอนอยู่ตรงบริเวณเดิมอีก แต่จากเดิมที่มีอยู่2ตัว ตอนนี้กลับมีเพิ่มมาเป็น 5-6 ตัว ช่วยกันเห่าและหอน โดยหันหน้ามาทางที่กลุ่มของคุณพีนั่งอยู่ ทางเพื่อนของคุณพีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ก็เกรงว่าเสียงเห่าหอนของสุนัขจะดังขึ้นไปรบกวนพ่อของตน ซึ่งนอนป่วยอยู่บนบ้าน จึงได้ชวนเพื่อนๆในกลุ่มให้รีบเข้านอน โดยเข้าใจว่าพวกตนคือสาเหตุที่ทำให้สุนัขเหล่านั้นมารุมเห่าและหอนส่งเสียงดังอยู่บริเวณหน้าบ้าน ก่อนที่ทุกคนจะเดินกลับขึ้นไปนอนบนบ้าน เพื่อนของคุณพีก็ได้หันหลัง กลับมาใช้ไม้เขวี้ยงไล่สุนัขเหล่านั้น จนทำให้เสียงเห่าหอนเงียบลง คุณพีเล่าว่าขณะนั้นยังไม่ทันที่ตนและแฟนจะหลับ ก็ได้ยินเสียงหอนของสุนัขกลุ่มนั้นดังมาจากบริเวณหน้าบ้านอีก แต่ด้วยความเมาเนื่องจากดื่มเข้าไปเยอะพอสมควร บวกกับความง่วง ตนจึงทนนอนฟังเสียงหมาหอนไปจนหลับ จนกระทั่งเช้า แฟนของคุณพีจึงมาปลุกคุณพีและเพื่อนๆ ให้ลุกขึ้นอาบน้ำทานข้าว เพื่อที่จะได้ออกเดินทางไปเที่ยวกันต่อ และในขณะที่นั่งทานข้าว เพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นั่งคุยกัน จึงรู้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ทุกคนต้องนอนฟังเสียงหอนของหมา กว่าจะหลับได้ ก็ปาเข้าไปดึกมากแล้ว ทางแม่ของเพื่อนคุณพี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาตนก็ได้ยินเสียงหมาเห่าและหอนเหมือนกัน ทั้งๆที่โดยปกติแล้วไม่เคยปรากฏเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน คุณแม่ของเพื่อนคุณพีจึงรู้สึกผิดปกติ เพราะไม่เคยได้ยินเสียงหอนของสุนัขจำนวนมากขนาดนี้ จึงตัดสินใจเปิดหน้าต่างห้องนอนออกมาดู ก็ได้เห็นว่าตรงบริเวณที่คุณพีและเพื่อนๆใช้จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่3คัน ก็ปรากฏมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในบริเวณนั้น และกำลังใช้มือรื้อหาของในตะกร้ารถ แต่ด้วยบังเอิญว่าขณะนั้น ทรงผมเสื้อผ้ารูปร่างของผู้หญิงคนดังกล่าว บังเอิญไปคล้ายกับหนึ่งในเพื่อนของคุณพีซึ่งมาด้วยกัน อีกทั้งยังใส่เสื้อสีขาวเหมือนกับที่เพื่อนผู้หญิงของคุณพีใส่ตอนช่วงค่ำที่คุณแม่เห็น คุณแม่จึงคิดว่า เพื่อนผู้หญิงในกลุ่มของลูกชายคงจะลืมอะไรบางอย่างไว้ในตะกร้ารถจึงลงมาเอา และนี่ก็อาจเป็นสาเหตุ ที่ทำให้สุนัขเหล่านั้น มาลุมกันหอนอยู่บริเวณหน้าบ้าน คุณแม่ของเพื่อนคุณพีจึงกลับขึ้นไปนอนตามเดิม และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เมื่อคุณแม่ได้มีโอกาสมาเจอกับเพื่อนผู้หญิงของลูกชาย จึงได้ถามไปว่า เมื่อคืนลูกลืมอะไรไว้ในตะกร้ารถเหรอ ทำไมถึงกลับลงไปเอาตอนดึกๆ เพื่อนผู้หญิงของคุณพีจึงได้อธิบายให้แม่ฟังไปว่า เมื่อคืนคนที่แม่เห็นคงไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน เนื่องจากเมื่อคืนตั้งแต่ตนขึ้นบ้านไปก็นอนอยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหนเลย อีกทั้งเมื่อคืนยังมีเสียงหมาหอนดังอยู่เกือบตลอดทั้งคืน ตนคงไม่กล้าจะลุกออกจากบ้านไปอย่างแน่นอน และทุกคนก็ปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไป โดยที่ไม่มีใครสนใจอะไร คิดว่าคงเป็นคนแถวนั้นที่เดินเข้ามา หรืออาจจะเป็นคนเสียสติที่มาจากที่อื่น และเมื่อถึงช่วงเที่ยง ทุกคนก็ได้ออกเดินทางต่อไปยังแก่งสะพือ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเพื่อนคุณพีไม่มากนัก และในระหว่างทางที่ทุกคนกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนั้น คุณพีก็ได้สังเกตเห็นอาการของเพื่อน คันที่ขับอยู่คนเดียว มีอาการแปลกๆ คุณพีเห็นเพื่อนทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิต คล้ายกำลังดมหาอะไร หันมองทางซ้ายทีขวาที และเมื่อถึงร้านสะดวกซื้อ ทุกคนก็จอดแวะลงไปซื้อของ ขณะที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ เพื่อนของคุณพีก็ได้ถามเพื่อนๆทุกคนว่า ในระหว่างทางที่ขับรถมานั้น มีใครได้กลิ่นน้ำอบ หรือได้กลิ่นแป้งหรือเปล่า เพื่อนของคุณพีจึงเล่าให้ทุกๆคนฟังว่า ขณะที่ตนขับรถอยู่นั้น ตนได้กลิ่นคล้ายกลิ่นน้ำอบ กลิ่นแป้งหรือดอกไม้ ครั้งแรกที่ได้กลิ่นตนก็ไม่ได้แปลกใจอะไร คิดว่าในระหว่างที่ขับรถมาตามทางนั้น ในบริเวณที่ขับผ่าน คงมีใครใช้น้ำอบหรือใช้แป้ง แต่หลังจากนั้น ตนก็ได้กลิ่นดังกล่าวอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะขับผ่านบริเวณนั้นมาไกลมากแล้ว ตนก็ยังได้กลิ่นดังกล่าวอยู่เรื่อยๆ เมื่อได้ยินดังนั้นเพื่อนๆทุกคนจึงเริ่มสำรวจตัวเอง ว่ามีใคร มีกลิ่นน้ำอบหรือกลิ่นแป้ง ติดตามตัวมาบ้างหรือเปล่า เพื่อนอีกคนนึงก็ได้ถามกลับไปว่า แล้วตอนนี้ล่ะ ขณะที่เราจอดรถอยู่ตอนนี้ แกยังได้กลิ่นดังกล่าวอยู่หรือเปล่า เพื่อนของคุณพีคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า ก็มีนะ ก็ยังมีได้กลิ่นจางๆ ได้กลิ่นบ้าง หายไปมั่ง สลับกันไปมาอยู่เรื่อยๆ คุณพี ยังได้พูดล้อเล่นกับเพื่อนไปอีกว่า สงสัยคงจะเป็นเจ้าของหมวกกันน็อก ใบที่แกเอาของเขามาเมื่อวานหรือเปล่า สงสัยเขาคงตามเอาหมวกกันน็อกของเขาคืนละมั่ง แล้วทุกคนก็หัวเราะกันโดยไม่มีใครคิดอะไร แล้วทุกคนก็เดินทางไปถึงแก่งสะพือ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพิบูลมังสาหาร เมื่อไปถึงที่นั่น ก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร แล้วทุกคนก็ลงเล่นน้ำพักผ่อน บางคนก็เดินเล่นไปตามริมน้ำ บางคนก็แอบงีบหลับ ซึ่งทุกคนก็ทำกิจกรรมตามปกติของนักท่องเที่ยวทั่วไป พอถึงเวลาประมาณ 5:30 น ทุกคนจึงชวนกันกลับ โดยตั้งใจว่า จะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่พักในจังหวัดอุดรธานีเลย และในระหว่างทางซึ่งตอนนั้นก็มืดลงแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่ง ในขณะที่คุณพี ขับรถตามหลังเพื่อนคุณพีอีกคันหนึ่งซึ่งขับอยู่คนเดียว และเพื่อนคนนี้นี่แหละ ที่ได้เก็บหมวกกันน็อกใบดังกล่าวมาจากศาลาเมื่อวาน แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่ง ที่คุณพีขับรถตามหลังเพื่อนคนดังกล่าว ก็มีกลิ่นแป้งกลิ่นน้ำอบ โชยมาเข้าจมูกของคุณพี เมื่อได้กลิ่น คุณพีจึงหันไปถามแฟนของตนทันที ว่าได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า แฟนของคุณพีซึ่งซ้อนท้ายคุณพีอยู่ในขณะนี้ ก็ได้พยักหน้าและตอบกลับมาว่าได้กลิ่น แต่ยังไม่ทันที่คุณพีจะได้คิดอะไร กลิ่นที่ตามมา คือกลิ่นเหม็นเน่า สลับกับกลิ่นแป้ง กลิ่นดอกไม้ กลิ่นน้ำหอม บางช่วงก็กลายเป็นกลิ่นเหม็นเน่า แล้วคุณพีก็สังเกตเห็นเพื่อน คันที่ขับนำหน้าคุณพีอยู่ในขณะนี้ มีอาการขับรถส่ายไปส่ายมา แล้วจู่ๆก็เบรกรถลงอย่างกระทันหัน จนทำให้คุณพีและเพื่อนที่ขับตามหลังอยู่อีกคันหนึ่ง เกือบจะขับไปชนเข้า เพราะเบรกตามไม่ทัน เมื่อหยุดรถลงได้ ทั้งหมดจึงพยายามประคองรถทั้ง3คันลงไปจอดริมทาง แล้วเพื่อนของคุณพี คนที่ขับรถอยู่เป็นคันแรก ก็ได้บอกกับทุกๆคนว่ากูเห็นผี ตอนนั้นเพื่อนๆทุกคนในกลุ่ม ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนพูด แต่ด้วยคุณพีเห็นว่าขณะนั้น บริเวณที่พวกตนจอดรถอยู่มันค่อนข้างมืด และไม่น่าจะปลอดภัย จึงชวนให้ทุกคนขับรถออกไปหาที่สว่างๆแล้วค่อยคุยกัน และเมื่อขับออกมาจากบริเวณนั้น ได้ไม่เกิน 400 เมตร ก็ได้เจอกับร้านสะดวกซื้อ ทุกคนจึงจอดคุยกันบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อนของคุณพี คนที่ขับนำหน้าเป็นคันแรกได้เล่าให้ทุกๆคนฟังว่า ขณะที่ตน ขับรถอยู่ตามปกติ จู่ๆตนก็เริ่มได้กลิ่นน้ำอบ กลิ่นแป้งกลิ่นดอกไม้ คล้ายๆกับเมื่อตอนกลางวัน แต่ รอบนี้ มันมีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นปะปนมาด้วย และขณะที่ตนกำลังหันซ้ายหันขวา เพื่อมองหาที่มาของกลิ่น และมีอยู่ช่วงหนึ่ง ขณะที่ตนก้มมองด้านล่างบริเวณหว่างขาของตน ตนก็ต้องช็อก หัวใจแทบจะหยุดเต้น เพราะตนเห็นอย่างชัดเจนว่ามีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่บริเวณด้านล่างตรงหว่างขาแหงนหน้าขึ้นมามองหน้าของตนอยู่ แต่ดีที่ว่าตอนนั้น มีสติอยู่พอสมควร แม้ว่าตอนนั้นจะตกใจอย่างมาก แต่ก็ไม่ถึงกับหลุด พยายามเบรกรถลงทันที แล้วทุกคนก็คุยกันถึงเหตุการณ์แปลกๆต่างๆที่แต่ละคนเจอ เพื่อนของคุณพีอีก2คน ซึ่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่ตนทั้งสอง ขับรถตามหลังคุณพีและเพื่อนอีกคันหนึ่งมา ตนก็ได้กลิ่นน้ำอบ กลิ่นดอกไม้กลิ่นแป้ง และกลิ่นเหม็นเน่าเช่นเดียวกัน และเมื่อทุกคนต่างก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แปลกๆเช่นนี้ ทุกคนจึงมีความเห็นตรงกันว่าสาเหตุที่พวกตนต้องมาเจอกับเรื่องราวหลอนๆแบบนี้คงเป็นเพราะ ที่เพื่อนของตนไปเก็บเอาหมวกกันน็อกใบนั้นมาจากศาลาริมทาง เมื่อวานอย่างแน่นอน เพราะเมื่อนึกถึงเหตุผลอื่น ก็ไม่มีเหตุผลข้อไหน ที่พอจะมาหักล้าง กับเรื่องหมวกกันน็อกใบนี้ได้ และเมื่อมีความเห็นตรงกันเพื่อนๆทุกคนจึงตกลงกันว่า ในระหว่างทางกลับ ซึ่งจะต้องผ่านศาลาแห่งนั้นอีกครั้ง เมื่อถึงบริเวณนั้น ก็จะให้เพื่อน นำหมวกกันน็อกใบดังกล่าว ลงไปแขวนคืนไว้ ในศาลา และขณะที่ทั้งหมดกำลังจะออกเดินทางต่อ เพื่อนของคุณพี คนที่เห็นใบหน้าของผู้หญิงอยู่ตรงวางขา ก็ได้บอกกับทุกๆคนว่า ตนเองไม่สามารถ จะขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อไปได้ เพราะขณะนี้ แขนขารู้สึกไร้เรี่ยวแรง แฟนของคุณพี จึงอาสาไปขับรถ ของเพื่อนแทน แล้วให้เพื่อนคนดังกล่าว มาซ้อนท้ายคุณพี และเมื่อทุกคนขับมาถึงตรงบริเวณศาลาแห่งนั้น ก็ปรากฏว่าตรงบริเวณนั้น ไม่ได้มืดไม่ได้เปลี่ยวแต่อย่างใด ตรงข้ามศาลาแห่งนั้น ก็ยังมีร้านขายของชำร้านขายอาหารตามสั่ง เปิดกันอยู่ ค่อนข้างที่จะคลึกครื้น และเมื่อถึงบริเวณศาลา เพื่อนของคุณพีก็รีบนำหมวกกันน็อกใบนั้น ลงไปแขวนไว้ที่เดิม โดยก่อนที่จะกลับออกมา เพื่อนของคุณพีก็ได้พนมมือขึ้นไหว้ พร้อมกับพูดว่า ผมไม่รู้นะครับ ว่าเหตุการณ์ที่ผมกับเพื่อนๆได้เจอมาเมื่อสักครู่ จะเกี่ยวข้องกับหมวกกันน็อกใบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าใช่ ผมและเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ กล่าวจบ เพื่อนคุณพีก็เดินกลับมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของคุณพี และขณะที่ทั้งหมด กำลังจะออกเดินทางต่อ ก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียก ไอ้หนู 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 มานี่หน่อย พอทุกคนหันไปมอง ก็พบว่าเสียงเรียกดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งของถนน บริเวณหน้าร้านขายอาหารตามสั่ง มีคุณป้าท่านหนึ่ง กำลังตะโกนเรียกพวกตน พร้อมกวักมือให้ไปหา เมื่อทั้งหมดขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปอีกฝั่ง คุณป้าก็เรียกให้ทุกคนเข้าไปนั่งในร้าน แล้วคุณป้าก็ถามกับทุกคนว่า เมื่อตะกี้ป้าเห็นพวกหนู เอาหมวกกันน็อกสีแดงใบนั้น มาแขวนไว้ที่ศาลา ก่อนหน้านี้พวกหนูเป็นคนหยิบหมวกกันน็อกใบนั้นไปเหรอ เพื่อนคุณพีจึงตอบกลับไปว่าใช่ครับ ผมเป็นคนหยิบไปตั้งแต่เมื่อวาน เนื่องจากเห็นหมวกกันน็อกใบนั้นตั้งอยู่ในศาลา จึงคิดว่ามีคนลืมทิ้งไว้ ตั้งใจจะเก็บนำไปใช้ เพราะเกิดรู้สึกเสียดาย เนื่องจากเห็นสภาพหมวกกันน็อกใบนั้นยังใหม่อยู่ คุณป้าก็ถามกลับมาอีกว่า เมื่อเก็บเอาไปใช้แล้ว ทำไมถึงนำกลับมาคืนล่ะ คุณพีและเพื่อนๆ จึงได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่พวกตนได้เจอมา ให้คุณป้าฟังอย่างละเอียด คุณป้าแกก็เล่ากลับมาให้ฟังว่า เมื่อ4 วันที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง ทำงานอยู่ในกรุงเทพ กลับมาเยี่ยมบ้าน โดยช่วงบ่ายของวันนั้น ผู้หญิงคนดังกล่าว ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมา เพื่อที่จะไปรับหลานสาว ที่เรียนอยู่ในโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆนี่แหละ แต่เมื่อผู้หญิงคนนั้นขับมาถึงบริเวณหน้าศาลา ซึ่งอยู่ตรงข้ามร้านป้า ป้า ซึ่งเห็นเหตุการณ์โดยตลอดเล่าให้ฟังว่า เมื่อผู้หญิงคนนั้น จอดรถอยู่บริเวณหน้าศาลาได้สักพักหนึ่ง รถของเธอก็ล้มลงไปบริเวณป่าหญ้าริมทาง โดยบอกว่า รถของเธอนั้นล้มลงไปเอง โดยไม่ได้มี รถคันอื่น มาเบียด หรือชนแต่อย่างใด เมื่อเห็นดังนั้น คุณป้า สามีของคุณป้า และชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น ก็ข้ามถนนไปเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือสามีของคุณป้า ก็ได้โทรไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง กลับพบว่าผู้หญิงคนดังกล่าว ได้เสียชีวิตลงแล้ว ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ทางตำรวจ จึงได้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิ นำร่างของผู้หญิงคนนั้น ส่งโรงพยาบาล ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ ก็ได้ให้ทางญาติมารับคืนไป แต่หมวกกันน็อกใบดังกล่าว คงเป็นเพราะขณะเกิดเหตุหมวกใบนั้น ได้กระเด็นหล่นลงไปในพงหญ้าข้างทาง ทางญาติจึงไม่ได้เก็บกลับไปด้วย เช้าอีกวันหนึ่งขณะคุณลุงข้ามถนน ไปนั่งเล่นบริเวณศาลา คุณลุงซึ่งเป็นสามีของคุณป้า ก็หันไปเห็นหมวกกันน็อกใบนั้น และจำได้ว่าคงจะเป็นหมวกกันน็อกของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปเมื่อวาน จึงเก็บหมวกกันน็อกใบดังกล่าวมาแขวนไว้บริเวณข้างศาลา โดยคิดว่าญาติของผู้เสียชีวิตคงจะกลับมาเอาเอง แม้ว่ามาถึงตอนนี้แล้ว คุณพีและเพื่อนๆ ก็ยังไม่แน่ใจ 100% ว่า สาเหตุที่ทำให้พวกตนต้องมาเจอกับเหตุการณ์แปลกๆหลอนๆครั้งนี้ จะมาจากสาเหตุใด แต่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คงจะมาจากหมวกกันน็อกใบนั้นนั่นเอง และนี่ คือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับสมาชิกท่านนี้นะครับ ทางเจ้าของเรื่อง ยังได้ย้ำกับทางช่องรายการของเรามาว่า ขอให้สมาชิกทุกท่าน ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกๆ เพราะว่าตนและเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่พวกตนได้เผชิญมานั้น จะเกี่ยวข้องกับภูตผีหรือวิญญาณหรือไม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 3 ผมต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ว่าโดยส่วนตัวผมแล้ว ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเก็บของใช้ต่างๆ ที่เราไปพบเห็น อยู่บริเวณริมทางนำกลับมาใช้ใหม่ เพราะผมเชื่อว่า เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า ของใช้เหล่านั้นมีที่มาที่ไปเช่นไร และมีเหตุผลอะไร ที่ของเหล่านั้น ถูกนำมาทิ้ง ทั้งๆที่สภาพ ยังใช้การได้ดีอยู่ อาจมีคนทำตกหล่นเอาไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือมันอาจเป็นเศษซาก ที่หลงเหลือมาจากอุบัติเหตุ และเจ้าของเดิม อาจจะยังมีชีวิตอยู่ หรือตายไปแล้วก็ได้ และก่อนจากกันวันนี้ เช่นเคยครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานประตูผีเดอะหลอน ได้สรรสร้างผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันต่อไปครับ สำหรับคืนนี้ ผม ยุทธประตูผี ราตรีสวัสดิ์ครับ
ตัสสิชโนตโมปทุโมโลกปัจโชโตนารโทวรสารถิปทุโมตโร